บิน ก็รู้ว่าปีนไม่ถึง อับเช้าเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงแห้งเหี่ยว คล้ายๆกระต่ายไม้จันทร์เฝ้าฝันปองอยู่ผู้เดียว ถ้าไม่รักไม่แลเลี้ยว ก็เรามันเกี่ยวไม่เป็น ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจสาว รู้ตัวว่าเฝ้าจนเศร้า ลำเค็ญ พระเอกพระรองไม่ต้องฝันใฝ่ ยังไงก็ไม่ได้เล่น ทำได้แค่เป็น พระแอบรัก เธอ โอเคเพลงนี้แค่นี้พอนะครับ <coughs> พอแล้วนะเพลงนี้ ให้ร้องเพลงเล่าสู่หลานฟัง เล่าสู่หลานฟังเดี๋ยวผมดูก่อนมีหรือเปล่านะครับ <coughs> เล่าสู่หลานฟัง นั่นไงเนี่ย ดีมาก นั่งเบิ่ง มีไหม ไม่มีฮะ สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้เสียงไม่มี ไม่ร้องแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปกันยา กินยาแล้วครับผมครับผมคิดถึงพี่น้อยคิดถึงพี่น้อยนักลอยใจพี่ ห่างกันอย่างนี้ น้องคิดถึงพี่บ้างไหม โอเคหลายๆคนขอเพลงของผม อืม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  เสียหายไปไหนคะเป็นหวัดจ้ะ ภาพถ่ายจดหมายของ มาทำไมไอ้บ้างนาเล่าโนน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา สวัสดีทั้งแปดร้อยคนด้วยนะครับผม คืนนี้เหงาเท่าฉันไหม คืนนี้ไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้โอ้ มาพบกัน ที่พึ่งคนไกลแต่ก่อนมันมีนะแต่ซาวมันหายแล้วครับ แป๊บนึงนะครับ ที่พึ่งคนไกลนี่ไง <coughs> ที่ รูป นี่ <coughs> โหลดอยู่ครับโหลดอยู่ สวัสดีครับผม ใจเงา วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ทีทุก เอาเพลงมาละ เพลง คงเหลือแค่ความ อืมอืมอืม บคนบ่ใช่หายใจก็ผิดเนาะ เดี๋ยวเราเพลงพี่กบให้ฟังดีกว่า ไม่มี นี่เดี๋ยวผมจะร้องเพลงพี่กบให้ฟังนะครับ คืนนี้ผมร้องไม่เป็นเดี๋ยวแป๊บนึง เพลงนี้ไม่รับประกันความจบ <laughs> แป๊บนึงครับ เอ่อ ได้แล้วโอ้เดี๋ยวช้ามากแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับสวัสดีครับผมเพลง ร้องเพลงเล่นๆสักเพลงหนึ่งนะครับ ร้องเพลงพี่กบให้ฟังดีกว่า อ่าบ่ได้ไหลใจแต่ฮักไหลคน <laughs> ไปลองดู เฮ้ยเราโดดดูครับผม บ่แม่นว่าอ้ายนั้นบ่ฮักเธอ แต่หาไม่เจอ ความจริงใจในตัวของเจ้า อยากจะดูแลเธอ อ้ายนั้น บ่ฮักเธอ แต่หาไม่เจอ ความจริงใจเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าอะไรเข้ามาเยอะมาก แป๊บนึง อะไรเข้ามาเยอะมาก อยากรู้ว่า เธอนั้นมีกี่หัวใจ สักดังรถไฟเดี๋ยวกำลังหาเนื้อเพลงอยู่มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มี ให้เจ้าจับสองมือ เสียงอะไรครับอ๋อ เสียงโทรศัพท์เข้าครับเสียง Messenger หยุดเสียทีเถอะน้องหยุดเป็นวันทองให้คนเขา ลือหลอกให้อ้ายเจ็บได้สมมือ โอ้ไม่เอาละ หาเนื้อเพลงไม่เจอ เสียงอะไรครับผมเสียงอะไรมารัวๆ <coughs> เมื่อไหร่เพลงใหม่จะออกมาล่ะครับผมเอ่อ คงอีกไม่นานครับตอนนี้รอดูก่อนนะครับผม พอดีไม่ได้เปิดเครื่องนานครับเปิดเครื่องมาปุ๊บไรเด้งดังดังแบบไม่รัวๆเลย <coughs> อ่า จำเนื้อไม่ได้พี่กบเพราะครับผมเพราะมากสวัสดีทั้งเจ็ดร้อยคนนะครับ <coughs> มันจะ จะหูว่าเธอนั้นมีกี่ ก็ไม่จบเช่นเดิมเดี๋ยวเราอ่าเราไปฟังจบจบบนเวทีดีกว่าครับผม ใช่ใช่ใช่ เรามาไลฟ์สดเรามาเห็นหน้ากันเฉยๆครับผม วันที่หกเจอกันครับผมอย่าลืมเพลงสาริกาไร้ลางสาริกาไร้ลางนี่มันติดลิขสิทธิ์ครับแม่ผมร้องไม่ได้นะครับ <coughs> มันต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เออเออ เออใช่มันมันติดลิขสิทธิ์ครับ โอ้ เพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวงของพี่นาง <coughs> ได้ครับเพลงพระจันทร์พระจันทร์ไม่เต็มดวงนี้ยังไม่เบื่อกันใช่ไหมครับ นี่ว่าเบื่อกันแล้ว ใช่ฟังแค่ตัวอย่าง <laughs> เราฟังจริงที่บนเวทีครับนี่คือตัวอย่างตัวอย่างเพลงครับ ตัวอย่างเพลงแต่ละเพลง แต่หาไม่เจอ ความจริงใจในตัวของเจ้า อยากจะดูแลเธอ ที่ขอมานี่คือมีเพลง เดี๋ยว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  ไอ้ผู้ชายเด็กบ่แม่นปลา แป๊บนึงนะสายอ่อนนอนเลย ไม่มีใครเบื่อขอบคุณครับผม ไม่ไม่ใช่แล้วครับประเด็นคือผมร้องไม่ถูกครับ ที่บอกว่าร้องให้ไปฟังให้จบบนทีนี้ประเด็นคือผมร้องไม่เป็น บอก อ่ะ เดี๋ยวเราให้ฟังเจ้าตัวฮักอ้ายเพลงนี้ผมร้องแบบเพี้ยนมาก เพลงที่ร้องเพี้ยนต้องยิ่งร้อง ร้องร้องอีสานไม่เป็นแต่ชอบร้อง เราได้มั่วมา ทักทายจากนอร์เวย์สวัสดีด้วยครับผม <coughs> นี่ โอเค เอฟ ซี จากเขมร สวัสดีแม่ทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ จะนอนแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาเลยสวัสดีนะครับผมอาจจะร้องถูกบ้างผิดบ้างขออภัยครับผมอาจจะร้องไม่เต็มเพลงมาก <laughs> อันนี้ให้ให้คิดว่าเป็น ตัวตนแล้วกันนะครับผม <laughs> อยู่มาเลเซียติดตามลูกขอบคุณครับผม ดูหน้าคลามคลามไม่ จบไหมน้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับผมผม อาจจะเจอกันวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ปทุมนี่แหละครับปทุมธานีนะครับผม โอเคฝันดีแล้วครับฝันดีแม่ทุกคนสวัสดีแม่แม่ฝันดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนะครับผม เจอกันวันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอเจอหน้ากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ให้ให้เจอหน้าเฉยๆครับผมวันนี้ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ บอกเคยหากอายเลยใช่ไหมครับ